มันจะตั้งใจไป ลง ที่หาดเจ้านะครับ โดนเนี่ย ฮะ ไหนปลาสละเนี่ย
ยกเลยพี่
แล้วก็จับสายยกนะอย่าจับใช้คันยกนะ
เสียงดังไว้ก่อน
คันอะไรครับเนี่ย
ไปคันนี้ไปคันมาจัดการให้ไปคันมา
ออกไปติ
โอ้โหคอมมานเดอร์เองนะ
คอมมานเดอร์ครับคอมมานเดอร์
รอเลยนะเอานะลุง ใครถึงว่าเรียนบอกลุงเองแหละบอกลุงทำไมอะลุง ลุงไม่รู้หรอกแล้วแต่นายกแน่
นั่นแน่
ถามนายกไหนนายกไหนพักพี่อ๋อ
คันคอมมานโด
เก่า
ปลาเก๋าปลาเก๋า อุ้ย
ยกเลย
ได้ไซส์ได้ไซส์กำลังทอด ไซส์กำลังทอด ไอ้เก๋าครับผม นี่ครับ คอมมานเดอร์ ลูมิด ปลาอินทรีตัวใหญ่ครับ
อย่าทำคันโค้งดิทำให้มันโค้งๆไว้ดิ
เรียบร้อย อย่างใหญ่ครับ กระป๋อกระป๋อ นี่ครับโอ้โหดู ใหญ่เลย ยอดเลยนะ
เอาอังเกยไปให้พี่โรจน์สักตัว
นาย Golden Snapper ขึ้นมาเป็นบางแก้วครับไม่ใช่
โอ้เชื่อผมนี่ ใหญ่ว่ะยังไงล่ะ งงดิ งงไหม
หายงงพี่สวยงาม
ยังยัง ยังยังไม่รอแม่งแล้ว
<laughs> นี่เลยอีกเลยครับ
งงดิงง
โอ้ยตัวใหญ่ด้วย
งง
เกยนี่
บอกว่าอังเกยงง สะบัดหัวกูรู้เลย
โอ้โห นี่รู้ตั้งแต่อยู่ข้างล่างเลยนะว่า
ง่าย
ว่ารุ่นอะไรนะ
จริงกัด
โอ้โหแน่นอน อังเกยนี่เป็นปลาเดินดีมากเลยครับ
แน่นอนเซ่ เดี๋ยวขาย
นะฮะสุดยอดแล้ว
ดีค่ะ
นี่ครับเป็นคัน เบสนะฮะไกด์วนนะครับ Spiral Guide นะครับของ Slow Force นะครับประกบกับ Conquest Limited นะฮะ โดยจันหน่องเป็นผู้ test นะครับ คันเบ็ดตัวนี้จะเป็น X-Cross ทั้งคันนะนี่ฮะดู action นะครับ
ได้ ยก
ว้าวเก่าจุดเก่าจุด แบนๆตัวเลย อ่าแบนข้างเดี๋ยวถ่ายรูปทำนี้ครับ ไม่เปิดไม้เหรอ
วิ่ง
ปิ๊กปิ๊กอยู่
ข้างหลังหน่อย
สวิงที่รัก
ขอด้วยขอ
เป็นอุปกรณ์ไม่ตัน
โอ้โห ตัวเบลอเลย
ยกดำขึ้นฟ้าดิเฮ้ย ไม่ยกดำขึ้นฟ้าแล้วยกดำขึ้นฟ้าดิ ยกดำขึ้นฟ้าแล้วมันจะท้องมันเองเห็นบ้างมันเห็นเบ็ดแล้วเออ ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นรอบใจเย็น เข้าจนอ่อนแล้ว
อินทรี
เนาะ เดี๋ยว อย่าเพิ่งยก เออตัวหนีก่อนแล้วเคลียร์
ตัวบ้าโร่เลยครับ
จับหางจับหางเออจับตะบาดแจ๋ว สวยงาม
เลยกระป๋องไปเยอะเลยครับ
กูนี่แหละ
โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ นี่ครับเราวันนี้เราก็ไปกันด้วยเรือลำนี้นะฮะ โปไลจิกกิ้งนะฮะ by พี่จิระนะครับของเรา แล้วก็พักกันที่นี่ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เป็น
บ้านพักใจ
บ้านพักใจสมุทร
สุดซอย
ซอยเปลี่ยว ออกไปก็หน้าหาดแล้วพอดี
ลูกพี่เอาทำอะไรบ้างลูกพี่ ลูกพี่เอาทำอะไรบ้าง
สวยๆครับปลาครับ ดูตัวใหญ่สิกี่กิโล
เจ็ดโล
อ่าทายก่อนทายก่อนโทษเจ็ดใช่ไหม เอาหกครึ่ง เท่าไหร่ กิโล
หกหกโลเจ็ดผมแดก
อุ้ย เคียงใกล้เคียง
ผมแดก
ว่ากูที่ทำได้แค่ใกล้เคียงจริงนะ ชีวิตกูเลย
เนี่ย ได้ตังค์แล้วเนี่ย
เฮ้ยหกโลครึ่งต้องได้ดิ
หกโลเจ็ด
ก็หกโลเจ็ดมาเลยครึ่งมาแค่สองขีด
อ่าผมเจ็ดโล
อ่าเจ็ดโลมาเลยมาสามขีด
เอ้ยเอ้ยหกโลแปด ดูผิดดูผิด
เฮ้ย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 ดูดิโน นี่ครับผลผลิตของเรา ก็พามาเที่ยวตกปลาวันหนึ่งนะครับ กับน้าจิระนะฮะ นะครับ ก็สนุกดีครับวันนี้ มีทั้งลมเบาลมแรงนะนี่มือพระเอก นี่ผลงานเขาคนเดียวเลยเนี่ยคนนี้
หลุดมากกว่าได้ไอ้เหี้ย
หลุดมากกว่านะ เฮ้ยอุ้ยที่ออกอากาศไปเลย
อะไรนะ
อ่ะวันหลังพาไปเที่ยวใหม่ครับ กับหาดเจ้าสำราญนะจ๊ะ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ